พูนๆนี้เลย นำมาละลายน้ำ ใส่ผสมกับตัวน้ำโยเกิร์ตของเราเลย ประมาณ สาม วัน เพื่อนจะเห็นอัตราการต้นพืชต้นโทรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักประเภทไหนก็ช่าง ถ้ามันต้นโทรมนะครับนำสูตรนี้ไปทำได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ใครมีปัญหาในเรื่องของพริกต้นโทรม อันนี้เป็นพริกต้นเก่าของผมนะ ผมปลูกเสร็จแล้ว ยัดเอาไว้ในซอกนะครับ <laughs> ยัดเอาไว้ในซอกข้างๆนู้น จนลืมไปเลย พอมาดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ต้นเขาโทรมมากเลย เผื่อใครมีปัญหาแบบนี้อยู่เนาะ แต่เขาก็ยังให้ผลผลิตอยู่เรื่อยๆนะ แต่เผื่ออาจจะมีปัญหาเรื่องการโทรมอาการโทรมของต้นนะครับ วิธีการแก้ปัญหามีไหมมีเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างล่างกระถางก่อน อยู่ในกระถางว่าสภาพดินเป็นอย่างไร มาดูสภาพดินในกระถางนะครับ ดินในกระถางก็โอ้โห แร่ธาตุต่างๆ น่าจะหมดแล้วมั้ง อืมหมดจริงๆแหละ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เพื่อนๆดู สภาพดินจะเป็นในส่วนของปุ๋ยขี้ไก่ที่ผมเคยผสมลงไปในรอบแรกนะครับ เห็นไหมเนี่ยรากฝอย รากฝอยของเขาก็น่าจะแน่นแล้วแหละ อื้อหือ รากคงจะขดหมดแล้วนะครับ วันนี้จะมาแจกวิธีการดูแลรักษาดินในกระถางแบบเก่าๆโทรมๆแบบนี้นะครับเผื่อใครกำลังเจอกับปัญหาอยู่ สูตรนี้สามารถทำได้กับทุกทุกพืชนะ ว่าจะเป็นต้นพริกหรือว่าจะเป็นต้นดอกไม้นะครับ ทำได้หมด อันดับแรกก็มาดูเรื่อง รากก่อนเออนี่ปัญหา ปัญหาชุดนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปัญหารากลอย เนี่ย รากลอย ใช่ไหมพอเราปลูกนานๆเข้ารากมันจะลอย พอลอยเสร็จก็มันไม่ไม่ไม่มีสารอาหารนะครับ วิธีการขั้นตอนแรกเลย เรามาดูในส่วนของบริเวณยอดนะครับ ก็จะมีต้นที่มันหัก ดู นี่เกิดจากหนอนนั่นเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันมีหนอนจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะชอนไชในร่องอย่างนี้เลย นะ ทำการหัก ดูว่าเออต้นมันมีความ มันเป็นปัญหาเกิดจากอะไร ผมจากจากที่สังเกตน่าจะเป็นหนอนนะครับ นี่หนอนจะเป็นอย่างนี้ มันจะชอนกินข้างในอย่างนี้นะครับ ดับแรกแต่งก่อน ดูก่อน ตัดพวก นี่ผมเหมือนผมจะเจอแล้วนะเอ๊ะไม่เจอ ไม่เจอ อ่ะนะครับ อ่าตัดแต่งพวกกิ่งที่มันแห้งๆออก เนาะแบบนี้เสร็จแล้วนะถ้าเกิดปัญหารากลอยแบบนี้เราต้องทำไงครับ ยังไงเราก็ต้องพรวนดินนะครับ ไม่ไม่พรวนก็เจาะให้มันเป็นรูก็ได้ อือหือดินแข็งปกเลย แย่ไม่เข้าเลย เอาเดี๋ยวผมขอแทงพรวนสักพักหนึ่ง หลังจากการพรวนสักพักหนึ่งมามาดูตัวปุ๋ยกันนะครับ วันนี้ ถ้าเป็นประเภทของพริกนะครับยังไงก็ขาดเรื่องปุ๋ยขี้ไก่ไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะ ปุ๋ยขี้ไก่ชุดนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับทำการหมักเรียบร้อยแล้ว หมักแล้วก็ทำการตากแดดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พวกช้อนพวกอะไรเนี่ยผมไม่ได้นำไปนำไปรับประทานนะ อาหารนะครับ ผมใช้ในสวนเนาะ น้องๆเด็กๆเห็นวิธีการทำก็อย่าไปเอาของคุณแม่มานะ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับผมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ โรย ตัวปุ๋ยขี้ไก่แกลบตัวนี้จะเป็นพวกโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะนะครับ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลให้กับต้นพืชของเรา ก็โรยประมาณนี้ อ่ะมาดู ตัวต่อไปนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ นี่ เป็นถ่านนะครับตัวถ่านช่วยในเรื่องอะไร ก็ช่วยในเรื่องของการ ควบคุมความชื้นนะครับ ตรึงพวกไนโตรเจนเอาไว้ในตัว ไนโตรเจนก็จะไปให้กับรากพืชนะครับ เนี่ย ตัวถ่านก็จะมีรูพรุน เป็นรูเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย พอเวลาอากาศความชื้นต่างๆมันเข้าไปสะสมในตัวถ่าน เวลารากพริกเขาผ่านมาใกล้ๆเขาก็จะมาดูดกินอยู่ในตัวถ่านนี่นะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยไปมันก็จะไม่ละลายลงไปในดินทั้งหมดนะ มันจะตรึงไว้กับตัวถ่านนะครับ โรยถ่านนี่เลย สุดท้ายเราก็ต้องพรวนเหมือนเดิมนะเพื่อคลุกเคล้าส่วนผสมให้มันลงไป เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ารากพริกมันลอยใช่ไหม ก็ใส่ถ่านประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเรามาเติมสารอาหารกันดีกว่า สารอาหารจะเป็นประเภทของ อตัวเร่งนะครับเร่งราก ก็จะเป็น กะปินะครับเราจะเอาคุณสมบัติของไคโตซานจากกะปิ มาช่วยมาช่วยให้รากพริก เดินดีขึ้นนะครับประเภทของรากฝอยเพิ่มเพิ่มรากฝอยให้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ใช้กะปิก็ประมาณสักนิดหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ทำการละลายก่อนนะ ก็จะละลายใส่กันก่อน มันมันง่ายครับ มันง่ายดีมันละลายง่ายดี อ่ะแช่ทิ้งไว้สักพักนึง ต่อไปผมจะใช้เป็นตัวนี้ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตเนาะ ตัวเกิร์ตโยเกิร์ตจะมีจุลินทรีย์อยู่เยอะมากนะครับ เนี่ย ใครมีโยเกิร์ตประเภทของไปหาซื้อตามแมคโครโลตัสก็ได้ที่เขา วันจะวันจะหมดอายุ เห็นไหมเขาจะมีแผนกที่ว่าชุดที่ว่าวางไว้วันหมดอายุนะครับ ใช้โยเกิร์ตนี่เลยหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ พูนนี่เลย นำมาละลายน้ำ ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้แหละจะช่วยย่อยปุ๋ยย่อยสารอาหารต่างๆนะครับพริกที่มันโทรมๆมันจะฟื้นคืนสภาพฟื้นคืนฟื้นตัวเร็วมากนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะมีการแตกยอดติดต่อเพิ่มขึ้นแบบ แบบเห็นผลได้ชัดมากๆนะครับ ตัวกะปิ เดี๋ยวผมขอละลายกะปิสักพักหนึ่งก่อนนะ ตอนนี้กะปิของเราก็เริ่มละลายได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปก็เทใส่ผสมกับตัวน้ำโยเกิร์ตของเราเลย นี่สามารถนำไปรดราดกับประเภทของต้นพืชต้นผักก็ได้นะถ้าอยากให้ผักกรอบนะครับ มันจะช่วยบำรุงรากฝอยให้กับพืชของเรา ได้หาอาหารเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยไปลองทำดูก็ได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะทำการพรวน พรวนดินเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ใต้กระถาง มันจะได้ไม่ไม่ลอยไม่ฟูนะครับ พรวนก็ปิดปิดไว้ข้างบนนี่แหละ ต่อไปเราก็นำตัว ปุ๋ยของเรามาเลย นี่ แล้วทำการตักรดไปเลยนะครับ เหมือนที่บอกแหละต้นพืชต้นโทรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักประเภทไหนก็ช่าง ถ้ามันต้นโทรมนะครับนำสูตรนี้ไปทำได้เลย ประมาณสามวันเพื่อนจะเห็นอัตราการ แทงยอดใหม่ออกมา ก็ไม่ต้องรดทีเดียวให้มันหมดเลยก็ได้นะพยายามให้ตัวฮอร์โมนตัวปุ๋ยของเราอยู่ในกระถางได้เยอะที่สุดนะครับ นี่นี่เห็นไหม เพียงเท่านี้นะครับต้นพริกที่มีอาการทรุดโทรมเพื่อนๆก็ดูอะต้นพริกผม นานไม่นานดู รากจนออกมาทางนี้แล้วนะ <laughs> ที่จริงมันต้องตัดนะ มันต้องตัดทำแขนงใหม่ตัดเป็นแขนงใหม่ออกมาแต่ถ้าอยากจะบำรุงเนาะเพราะว่ามันก็ยังติดดอกออกผลให้เราอยู่ตลอด เนี่ยมันก็ยังได้กินตลอดนะครับ ต่อไปเราก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของพวกประเภทของใบเหลืองกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการบำรุงดูแลรักษาต้นพืชในกระถางวิธีการง่ายๆนะครับ เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆเนาะ อยากจะดูแลรักษาพริกเนาะก็ทำสูตรนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเรา ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิก ที่รักในการเกษตร เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เห็นคลิปเนาะ <laughs> เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรวิธีการง่ายๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละโอ้พริกผมโซมมากเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ